สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ พาทุกคนมาอยู่ที่เขาเรียกอะไรตรงนี้กะหลิมซันเซ็ตใช่ไหมอ่ะมันจะมีทางลงนะครับที่ลงไปดู วิวทะเลนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่สวยนะครับพอดีว่าวันนี้วันหยุดนะครับ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพาลงไปดูนะครับ ซึ่งทางลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศทะเลสวยๆในช่วงของวันหยุดกันด้วยนะ โอเคครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินลงนะครับ ซึ่งทางลงก็จะประมาณนี้ แต่ว่ามองจากมุมบนสวยมากเลยนะดูสิ ไปครับ
Как бы, да, немножко заваливаем его. Все, что не равно прямой, смотрится на
โอเค ก็จะมีบันไดลงแบบนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้มีแม่มสาวชาวรัสเซียนะครับก็บอกท่าโพสกันอยู่ <laughs> โอเค เมื่อกี้พาทุกคนเดินลงมานะครับ ก็จะมีเป็นจุดๆนะครับ แต่ละจุดให้เราได้ชมนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่สามารถยืนชมวิวได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาเดินลงไปอีก จุดหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีบันไดนะครับ ทุกคนก็มาได้นะอยู่เขาเรียกว่าอะไรเลยกระหลิมมานิดนึงนะครับ ทุกคน เลยกระหลิมมานิดนึง ก็จะมีโค้งๆนะครับ มีที่จอดรถอยู่นะครับ จอดรถแล้วก็ลงมาได้เลย นี่นะครับ เดินลงมาแล้วก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่เห็นบีชนะ ก็มันจะเป็นแบบ feel แบบมายืนบนโขดหินอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนแล้วก็ ดู น้ำทะเลสวยๆนะครับ ของภูเก็ตนะครับ มีต้นมะพร้าว สวยงามมากเลยอะวันนี้ ฟ้าก็ถือว่าโอเคนะ ตอนแรก ยังแอบกลัวอยู่นะ เอ๊ะฟ้าจะแบบว่าหม่นหม่นไม้อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่เนาะ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ สวยนะฮะ โอเค สวยมากเลย ครับ อู้ สวยไหม อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเดินต่อครับยังไม่ถึงจุดที่จะต้องไปยืนดู วิวทะเลบนโขดหินนะครับไปลงไปต่อ วันนี้ก็ เงียบๆดีนะผมว่า คนไม่เยอะนะครับก็ สบายๆโอเค ก็มีจุดพักเรื่อยๆตรงนี้ก็พักได้อีก นี่ครับทุกคน เป็นเงาเนาะ อยู่ใต้ต้นไม้อะ อยู่ใต้ร่มไม้ก็จะเห็นนิดนึง โอเคใช่ไหม เห็นแต่ผมใช่ไหมไม่เห็นทะเลเนาะเอาไปดูทะเลดีกว่า <laughs> นี่ครับทุกคน ยังมีบันไดลงไปอีก ชั้นหนึ่งนะแต่ว่า มุมอีกมุมตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนี่เห็นไหมครับ มีต้นเขาเรียกต้นอะไรใบหูกวางเหรอ ก็มีต้น มะพร้าว ประมาณนี้นะครับทุกคน ให้ได้ดู สวยมาก โอเคครับเดี๋ยวพาทุกคนเดินลงไป เจอแล้วนะครับเป็นจุดที่จะให้ได้ ยืนชมวิวทะเลสวยๆนะครับตรง หาดกะหลิมนะครับ ยังไม่ได้ลงอีกนะทุกคนเนี่ยไม่มีบันไดลงอีกเนี่ยเห็นไหม อ่ะเราลงบันไดไปนะครับ ลงบันไดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ เห็นทะเลแล้วทุกคนสวยไหม อู้ นี่ครับ โอ้ นี่คือกะหลิมซันเซ็ตนะครับ กะหลิมซันเซ็ต สวยนะ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับทุกคน เห็นไหม เหนื่อยมากครับทุกคนก็ พามาดูบรรยากาศ ในช่วงระหว่างวันวันหยุดนะครับ โอ้ยหอบ ร้อนมากแต่ว่าสวยวันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่พาทุกคนมาดู ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ